มาชมมีดใช้งาน ช่างออฟคอนสารนะครับ ด้ามไม้ประดู่เนื้อแข็งนะครับ ทรงแรมโบ้4นะครับ ทำจากเหล็กแหนบ ชุบน้ำมันนะครับคลาย ตามร้อนตามสูตรนะครับ มิตินะครับยาวประมาณ10 นิ้วครึ่งนะครับ กว้างประมาณ 2.25 นิ้วนะครับ สันสนามประมาณ6 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักดีครับ ลองฟันไม้ดูนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ครับ อุ้ย ไม้ต่ำ ตับป่าดูครับ สวยงามครับ โอเคนะครับคมไม่ล้มไม่บิ่นนะครับ คมพร้อมใช้งานเลยนะครับ สนใจติดต่อที่เพจ มีดเหน็บสุโขทัยมีด ทำงาน ครัวการเกษตร หรือไลน์นะครับ 0877296422 ได้ครับ มาพร้อมฝักไม้นะครับ พร้อมใช้งานครับ ขอบคุณที่รับชมครับ